สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงงานแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยอยากกินตำกล้วยจังเลย ตำกล้วยอย่างนู้นเนี่ย
เวทีก็
ฮะ เพชรพอดีจ้า
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตำปลากับมี่
กำลังมาหาอย่างกินส้มตำก็ได้นะพี่สุ
กินตำยังดีล่ะ
ตำบักหุ่งเลยบ่เฮา
มันมีตำปลากับตำกล้วยตำกล้วย
ได้สามร้อยกว่าบาทเองเดือนนี้อ๋อมแอ๋ม
อะไรคะ
ถ่ายไปคนเดียวเลยไม่ถ่ายแล้ว
<laughs> ปามดพูดคำนี้คู่ปามดพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ ตอนเนี้ยป๋ามดได้ประมาณสามร้อยกว่าบาท เองถ่ายไปคนเดียวต้องไม่ถ่ายแล้ว
<laughs> ปามดค่อยถ่ายเดือนใหม่ใช่ไหม
ไม่อยากแยะ ไม่ไม่อยากไม่อยาก
มีมดเรานั่งกินไหม
ได้ได้ได้
หรือว่ามันมัน
ปามดจับจับให้หน่อยนิดนึง
จ้า มาแล้ว
แชมป์แชมป์ ร้านแชมป์ นี่ไงพี่มดกินอันนี้ได้เนี่ยกินไข่
อะไร
กินหน้าเวทีได้แต่อย่ากินหลังเวที กินข้างหน้าได้กินข้างนอกได้แต่อย่าเอาเข้าไป
อยากกินอะไร
ได้ โอ้ยน้ำงอก็น่ากิน เปลี่ยนเปลี่ยนปกติจะกินแต่
อยากกินแต่เนี่ยหวานๆน่ะ
จะกินแต่ลำไย
อยากกินแต่ของหวาน
เอาถ้วยหนึ่ง
ๆเอาถ้วยหนึ่งค่ะ พี่น้องคะ อยากกินแต่ของหวาน เดี๋ยวให้ดูรองเท้าพี่สุ <laughs> ของแขก
เราจะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ปามดเอาน้ำอะไรคะ
เออ เดี๋ยวฟังเขาฟัง เอ้ยเอาแหมมันติดลิขสิทธิ์เปล่าหรอเพลงน่ะ
ไม่ไม่ติดค่ะ
นะ
ไม่ได้กินนานมากน้ำเงาะ
ครับ นางเอกอ๋อมแอ๋ม
ขอบคุณปามดค่ะที่ถือกล้องให้
ไข่นะไข่นะ ไข่ไหมวะเนี่ย ใหม่ปะเอาตรงอ่ะใหม่ปะ ต้มต้มอะไรน่ะ
ไม่ค่ะ นึ่งนึ่งวันนี้เลย
นึ่งกี่โมงอ่ะเช้า
<laughs>
เช้าเนี่ย
ค่ะ
เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย มันไม่ร้อนอ่ะทำให้ไข่ไหน
เนี่ย
เออ
จ้ะ
ไหนอะเอาไข่อ่ะ
ข้าวอุ่นเอาอะไรคะ
กินนอกได้ไม่เป็นไร ฮะเอาละเอาเอาเอายี่สิบบาทเอาเลือกไม้หน่อย
อุ่นไว้
อันนี้มันคั่วเหรอคะ
คั่วค่ะอันนี้ต้ม
เอาพอละนะครบนะโอเคเออ
ยังยังค่ะ
ไข่ใหม่แน่นอนนะ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นนะ
แมงดาไข่
ไม่มีค่ะ แมงดามันค่ะลูก
เอา เอ่อเอาที่มันเหม็นๆอ่ะฉุนๆ
โอ้ไม่ไม่มีลูกอันนี้ตัวเมียกินเล่น
กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไร ได้ข้าวโพดอบเนย ของหนูกี่บาทคะ ว้าว แมง นี่ค่ะ อาหารพวกเรา
ผู้นึงกินน้ำบักกอกผู้นึงกินน้ำลำไย
อยากกินแต่แนวจั่งซี้
ไอ้สั่งตำปลาเกาเหลาก็มี
หนูจะเอาเกาเหลาบ่
กินเกาเหลาก็ได้ไม่ใส่เส้น
หน้างานนะคะ บรรยากาศสดๆหน้างาน
แต่ว่าเราจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนดีร้านไหนนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
ต้องไปสังเกตลูกชิ้นนะว่าลูกชิ้นจะอร่อย
<laughs>
ถ้าลูกชิ้นอร่อย
ครับ อุ๊ย ข้าวโพด ข้าวโพดปิ้ง ผู้ใดล่ะสิแฮ่นให้หนู แม่อันนี้ร้อนบ่จ้า
โอ้หอนจะเฮ็ดให้ไหม
เอาร้อนร้อนเอาร้อนร้อนให้หนูชุดหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่
โอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วเด้ค่ะกล้วยปิ้งแนวนี้
แม่นค่ะบ่มีเลยหายาก
ค่ะ มาอุดหนุนหันอีพ่ออีแม่นะคะ
จ้า
อยู่หน้างานวันนี้ พี่สุ พ่อ พ่อเอาไปส่งอยู่หันก๋วยเตี๋ยวแชมป์แล้วจ้ะ นี่ตรงหันนะ แม่นครับ พี่สุ พี่สุครับกินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวแชมป์หนูเอาเกาเหลาจ้ะ
ของหนูเอาเกาเหลา เกาเหลาคือกันแต่ว่าเป็นลูกชิ้นหมูเนื้อหมู น้ำ
เออหนู หนูเอาอัน
ของหนูเอาน้ำตก
หนูเอาน้ำน้ำตกคือกัน แต่ว่าเอาหมู แต่ว่าลูกชิ้นขอเป็นเนื้อได้บ่จ๊ะจ้ะ
อันนี้เอาหมูอย่างเดียวค่ะ
ว้า
มาเรา
ว อาหารพวกเราวันนี้ค่ะ
โอ้ทำไมกินคล้ายกันจังเลย
<laughs>
ผู้หนึ่งน้ำบักกอผู้หนึ่งน้ำลำไยลองชิมอันนี้ดูซิมันจะอร่อยไหม
อีหลี ข้าวโพดอบเนย ทุกคนคะดูสิคะ
มันก็อร่อยเป็นบางร้าน
ว่าพวกเรากินกันแบบนี้กันนะคะ มันจะสดชื่นไหม
ถ้าข้าวโพดมันอ่อนมันอร่อยแต่ข้าวโพดแก่
ได้ไหมคะ อร่อยไหม
โอเค
ชิม อืม ชื่นใจ อยากกินแต่ของหวาน จักบาทพ่อ ขอบคุณครับ พี่ดูตามด้วยกล้วย
อืม หมูปิ้งอ่ะ
ไม่ได้กินนานมากแล้วนี่ กล้วยปิ้งบอกเขาเอิ้นกล้วยฉาบกล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งราดน้ำ มันเป็นแนวแซ่บๆค่ะ สองสาวเล่าเรื่องบ่ มันเป็นตำบักหุ่งไม่เอาข้าวเหรอครับมันแสบท้อง
อยากกินแต่ของสม
นี่พี่สุเอานี้นี่กล้วยรองท้องเกี่ยวกับเพาะ คนเริ่มมาแล้วนะคะ
สั่งด่วน
ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็นี่มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรา สดร้อนๆ
อืม
อืม
น้ำอร่อยมากเลย
นี่หนูชอบหัวไชเท้าแบบนี้
น้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลย
เลือกถูกร้านใช่ไหมคะ
ใช่
ขอชิมสิ
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหม
เลิศ อร่อยมากค่ะ แล้วสิกินหยังแหน่คะคุณ <chuckles>
ตำบักหุ่งกับเผ็ดก๋วยเตี๋ยวกับฮ้อนเอาลงไป
ไม่ดูกันมากินเหมือนกันมากเลย มาเลยค่ะกินข้าวค่ะ มื้อแลงพ้อกันนะคะ
ไม่อยากกินเส้น
เราอยู่ลำปลายมาศ หนองพะอง บุรีรัมย์นะคะ ถือว่าเป็นงานแรกของการออนทัวร์ภาคอีสานนะคะ งานแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง พ้อกันนะคะ สอดแจ้งค่ะ ค่ะเบิ่งแก้วน้ำม้าแปลงกายค่ะมื้อแลง เดี๋ยวพ้อกันนะคะ